เคยอยู่บ้านนาใหญ่มาพร้อมกัน ห่วมสุขห่วมทุกข์ผูกพันช่วยสู้กันเหมือนอายและน้อง บาดนี้น้องสาวเป็นดาวอยู่เวียงวังทองคงลืมอายแล้วละน้องลืมทุ่งท้องนาเคยอยู่ ได้อยู่เวียงวังฟังเพลงสากล ลืมแล้วความยากความจน ลืมคนที่เคยเคียงคู่ ลืมมุ้งลืมหมอน ลืมขอลืมคนอุ้มสู่คงเป็นผลบุญช่วยอยู่ โสมตูได้อยู่ห้องแอร์ ข่าวลือมาว่าเจ้าเป็นดอกฟ้าลาตี ท่ามกลางแสงสี คนดีมีสายแหนแห่ บ้านนอกคนจนหน้ามนบ่สนใจแล บ้านนอกบ่มีดอกแอ มีแต่ก็เพียงสายลม เมื่อแอเพพังห่างไกลเสียสูญ หูบทรงของเจ้าหมดคุณ เนื้ออุ่นเจ้าคงตรอมตรม อย่าลืมบ้านนอกของเฮาเถิดหน้าตาคม จะขอพักแม่แอว
สุขีมันเสมอมันเกื้อเก่าให้พวกหมู่เจ้าพี่น้องสบายบังอยู่สู่คนเด้อพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูโคกครับ มื้อนี้ออกทงออกหน้าออกสวน มาเบิ่งวิถีชีวิตชาวอีสานชนบทครับบ้านนอก หลังจากฤดูเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นลงไปแล้วอากาศแห้งแล้งแดดร้อนระอุ แต่ว่า ประชาชนนะครับพี่น้องประชากรชาวเกษตรกรก็ยังดิ้นรนสู่ ชีวิตกันต่อไปท่ามกลางความยากจน ถ้าบ่สู้บ่ทนก็บ่มีแนวอยากแนวกินพี่น้องผม
เจ้าเป็นดอกฟ้าลาตี
แวะมามื้อนี้มาพ้อกับ สวนพริกครับ สวนพริกของผู้ใดนะครับครูโคกจอดรถได้จับกล้องขึ้นมาถ่ายเอาทันที เห็นพี่น้องก้มกูซูกีซีอยู่น้ำต้นบักพริกครับแดงใจไวโอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตะอ่อนซ่อนให้ สิไปสอบถามราคากับสอบถาม การ ทำสวนพริกกับเจ้าของพริกเพิ่นก่อนกับจักสิซื้อหยังไปกับครูโคกครับผม เลาะลองสวนบักพริกครับพี่น้องผม ไปไปมามา จักสิแม่นเจ้าของสวนหรือบ่แม่นพ่อกับเอื้อยฮักครูโคกล่ะครับพี่แหม่มครับพี่เออพี่แหม่ม
ค่ะพี่น้องป้องไปผู้ผู้ผู้คน
<laughs>
เก็บบักพริกน้ำกันเด้อค่ะ
บักพริกผู้ใดเอื้อย
ที่อยู่ใกล้ไผ่
โอ้ของลูกชายกับลูกไผ่ เพิ่นมาบ่เลยเจ้าของสวนเพิ่นมื้อนี้
ไอ้เจี๊ยบ ทั้งไอ้เจี๊ยบ
ของเกียบกับของ
อ่ะ
ของไผก็
ไอ้เจี๊ยบกับห้องพอยงยุทธนั่นแหละห้องพอย
พ่อแอมบ่
จ้ะลูกศิษย์เจ้านั่นแหละ
โอ้ <laughs> มบักพริกมางามหายแท้
จ้า มันมีคนบ่หลายเขาเจ้าไปป่ากันอยู่
โอ้เขาเจ้าไปป่านั่นอยู่มันมีหลายป่าบ่ครับแถวนี้
จ้า มาทำเขียวบ่ทันแล้วว่ะเขาเจ้าก็สิมาที่ผู้เมืองมันก็เป็นสิบเป็นนี่ล่ะสิบกว่าคน
โอ้ โอ้เป็นสิบกว่าคนมื้อนี้มาห้าหกคนเนาะ
จ้า มีหาคนเดียวเขาเจ้าแล้วหันเขาเจ้าก็สิมาป่านี่
เจ้าของสวนพริกอยู่ไสเลยอย่างนี้
ไปพุ่นเด้อจ้ะ
บ่ เพิ่นมาอยู่ตัว
มา
บ่เออไปถามสอบถามเนาะ
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องที่ครูโคกเคยบอกในคลิปเอื้อยแหม่มเอื้อยฮักครูโคกครับพี่น้องผมโสดครับ <laughs>
โสดเด้อ เอฟซี ทุกคนเด้อพี่น้อง ผู้ผู้ใหญ่ใจดีฝากไปให้ทุกคนเด้อค่ะ
เออ ครับผู้ใด บ่มีการมีงานเฮ็ดกะมารับจ้างอยู่กับพี่แหม่มได้เนาะ
ค่ะ ค่ะมา
รับจ้างเก็บพริกมื้อเพิ่นให้เป็นกิโลบ่ครับ
ของไทย กิโลละแปดบาทค่ะ
เออกิโลละแปดบาท
จ้ะ
โอ้กิโลละสูงมื้อนึงก็เจ้าได้หลายร้อยอยู่ที่ซั่น
แปดบาท ก็ได้หลายร้อยอันนี้ตัวสีมา ก็สวยเพราะแปลว่า
เออก็เจ้าของสวนเนาะ
ค่ะ
อันเจ้าของสวนเก็บได้พอสอบหรือบ่ครับ
นี่ยังบ้านใดเขาก็ได้สองเอี่ยมนี่แหละสองเอี่ยม
เบิ่งครับ เอ้ยผมก็ได้เครื่องสอบครับ <laughs> เจ้าของสวนแต่ว่าเต็มถุงเพิ่นอยู่ครับพุ่นน่ะเอาเบิ่งกันเด้อเอ้ย
มาได้ที่
พุ่นน่ะเว้ยพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งที่พุ่นน่ะ
มาได้ที่
บักพริกงามๆครับพี่น้องผมเศรษฐกิจ
ติดตาม
กระสอบหนึงก็ประมาณจักสิบหก สิบเจ็ดกิโลเนาะ
แม่นแม่น
โอ้
ที่หกสิบเจ็ดกิโล
ยก็เอาแปดคูณเข้าไปพี่น้อง มื้อนึงก็เจ้าได้ผู้ละห้าสอบหกสอบสิบสอบก็มีเนาะ
ได้ได้แม่น บ้านนี้ผัวเมียก็ได้เงินเปิดดีก็ได้
อืมผัวเมียก็ได้ผู้ละ ผู้ละพันกว่าผู้ละเนาะโอ้หลายบาทต่อมื้อเอาขอบคุณขอบคุณในหลายเอ้ยครับไปติดตามครับขอบคุณมากครับนี่แหละพี่แหม่มครับเอ้ยฮักครูโคกครับพี่น้องผม
แรกเบิ่ง
<laughs>
คุณเด้อคุณเจ้าของสวนเพิ่นไปคุณละ
อ่ะครูโคกพาไปถามเจ้าของสวนเพิ่น ว่ามันได้ผลดีบ่
นี่แล้วบ่
ราคาส่ำใดตอนนี้ <laughs> เออ มึงหันคนหลายๆอยู่ซื่อนี่ไปใส่คือหมูบลงเบิดเนาะพี่น้องเอ้ยอายกล้องครูโคกครับ <laughs> เบิ่งครับบักพริกงามงามเก็บบ่ได้แล้วเด้ครับมื้อนี้คาดว่าสิบ่แล้วครับคนหน่อยมีหกเจ็ดคนครับ พูดน่ะ ก็สิแม่นมื้อต่อไปพุ่นตัวเก็บไปเรื่อยระวังมันสูมันโลนก่อนเด้อ ฟ้าวหาลูกน้องมาเก็บซอยเด้อ ผู้โคกจะพามาเบิ่งวิธีการเก็บพริกครับ นี่เพิ่นมามารับจ้างหรือพริกเจ้าของเนาะนี่ผู้ใดเนาะนี่
รับจ้างจ้า
มารับจ้างเนาะ ได้หลายปานใดเลยเดี๋ยวนี้
โอ้เขาก็ได้สอบหนึ่ง
สอบหนึ่ง สอบหนึ่งนี่ก็ประมาณสักสิบกว่ากิโลเนาะโอ้
ประมาณสิบเจ็ดโลจ้า
สิบเจ็ดโลแปด เจ็ดห้าสิบหกแปดโอ้ สอบละร้อยกว่าๆเกือบสองร้อยแล้วตัวนี้ นี่ครับวิธีเพิ่นก็เดี๋ยวใส่สอบนี่แหละครับคุณเอาเจ๊บานเก็บเต้นี่แล้วเอาของผู้ใดอยู่ในถัง ของหนูนี่แหละค่ะ
โอ้โหนี่จ้า
<laughs> เทลงไปครับพี่น้อง ได้จักสอบเลยเดี๋ยวนี้
เขาก็ได้สอบหนึ่งก็สอบสอง
โอ้นี่สอบสอง เงินสามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยกำลังที่เขากระเป๋าแล้วครับพี่น้อง เอาไปสอบถามมึงเอาเพิ่นรับจ้างเพิ่นกิโลเท่าไหร่ก่อน
กิโลละแปดบาทจ้า
กิโลละแปดบาทเนาะ เอาเอาให้โชคให้หมานเด้อ
จ้า
กลับมาช่องนี้มาพอกับลูกศิษย์ครูโคกตัวเด้กำลังที่เป็นบ่าวซ้ำน้อยขึ้นครับพี่น้องผมรูปรอ แต่ว่าดูเอาการเอางานเหลือเกิน ได้ยักสอบเลยยะนี่ลูกน้อง
ได้สอบหนึ่งครับ
โอ้ได้สอบหนึ่งแล้วอาจารย์ว่าพุ่นเอาบักพริกแล้วได้เอาเก็บเอาเก็บเอา นอกจากที่เก็บบักพริกแล้วยังเก็บหัวใจผู้สาวทั้งโน้นรังอยู่เลยครับไอ้หนุ่มหน้ามนคนผู้นี้นะครับพี่น้องผมเฮ็ดให้ผู้สาวอกหักหลายคนอยู่เพราะว่าเขาเจ้าก็มาคนดูคนมันเนาะ เพิ่นผู้นี้เพิ่นรับจ้างรับบายซะเด้ ไอ้หน้าสาโทก็หลายกว่าหมู่ ยังมาดูหาเงินอยู่โอ้บ่ธรรมดาครับบ้าวดมกับพี่น้องผม <laughs> เป็นไดผู้สาวทั้งโน้นรัง
มีใหม่เลยครับ
เออเขามีไว้แล้ว ตายแล้วเด้บ้านเฮาคือเป็นคนอกหัก พักที่สวนบักพริกโลดบ่ คนอกหักมาพักที่สวนพริกเลยครับซิมฟรีครับบักพริกหวานครับพี่น้องผม เนี่ยด้านนี้มาพ่อเซียนเก็บบักพริกครับยายปานที่ครูโคกเคยลงคลิปไปแล้วครับมื้อนั้นเพิ่นได้เงินไปหลายแท้ๆกับของสวนพริกแม่แดง มื้อนี้มาสวนพริกพ่อแอมกับแม่เกียบ คาดว่าสิเอาจักพันครับยายมื้อนี้ครับยายปานครับ
โอ้ย
นะ อันเจ็ดอันคาดว่าตั้งเป้าว่าสิเอาจักพันเงินมื้อนี้
หัด โอ้ยเอาจักสองสามร้อยหันละ
ว้ายมาเดี๋ยวหน่อยแต่คือทอมโตเถอะเนาะ
เออ สังขารมันคือเก่าอะเด้เย็นเมื่อยละเด้
อันลูกก็บ่อยู่นำผัวก็บ่มีหาไปใส่ละยายยันเงินเอาไปเฮ็ดหยัง
อืม เออ โอ้ยก็ไปซื้อยาซื้อกินนี่แหล้ว
บ่ซื้อยาซื้อกินบ่โอ้ยคือว่าอีสานบ้านเฮาคนทุกข์คนยากเนาะ เออเป็นได้อยู่ผู้เดียวยายเหงาบ่ครับ
ก็เหงาอยู่ละเนาะบ่มีลูกมีเต้าอยู่นำ
เหงา บ่มีลูกมีเต้าเศร้าขึ้นอยากได้ผัวละตัว
โอ้ยเศร้าแล้วบ่อยากได้ดอก
บ่อยากได้ <laughs> พี่น้องผมหยอกผู้เฒ่าครับพี่น้องเอ้ย เอาให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ เอาสู้ๆครับ หมูบอยู่นี่กับคนเก็บบักพริกครับเขาเอิ้นว่ามือใหม่ว่าซั่นบ่เคยไปเก็บรับจ้างผู้ใดมื้อนี้จักอันนี้แหละแม่นาง
ก็เลยเพิ่มสอบ
วาย <laughs> ก็ได้เครื่องสอบห้องก็มาที่ซั่น
มาแต่เช้าแล้วแต่ว่าเจ็บตา
ห่วยฮะ บักพริกสวนนี่ก็เจ้าจ้างแต่พวกแม่ห้างแม่ใหม่บ่มาเก็บเดี๋ยวนี้ อันนี้ก็หูจักบ่ดีครับแม่ห้างครับพี่น้องผม <laughs> โอ้ยจักสิหาเงินไปบ่ได้ใส่เนาะคันเรือทงเรือไทยก็โยนมาให้ครูโคกนี่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งพี่น้องหมู่เขาเจ้า หมู่เขาเจ้าเก็บบักพริกแต่ว่าตัวผัวว่ามาเก็บบักพริกแต่ว่ามาเล่นเฟซอยู่พี่มันไว้ใจกันได้อยู่บ่นี่เออ
เมื่อย เป็นลมค่ะดมยา
โอ้สิเป็นลมได้ดมยา บ่ค่อยสบายบ่
ค่ะ
หนูวิ่งกับพี่น้องผมสายจวดครับ
สายจวดตอนนี้จวดว่าได้แล้ว
<laughs> สายจวด เออตอนนี้จวดบ่ได้แล้ว
ค่ะ
เป็นหยัง
ร่างกายแย่
ร่างกายแย่ เออ ภาพมันย้อนแสงจังหน่อยเด้อพี่น้อง <laughs> ลูกหลานครับลูกหลานเอาพาพี่พาน้องลุยสวนพริกต่อครับ ได้หลายปานใดเลยเดี๋ยวนี้
ฮะโอ้พ่อก็ได้สอบค่ะ
ได้ โอ้ได้สอบหนึ่งแล้วมันก็พอพักอยู่ตรงเนาะได้สอบหนึ่งแล้วว่าสัมปนว่าสอบหนึ่ง
มันแดดร้อน
สิบเจ็ดสิบแปดโลครับเอาแปดคูณเข้าไปนั่นแหละ อันนี้เป็นช่วงเช้าครับ ประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี่ยแหละครูโคกออกมา เขาเจ้าเพิ่งเริ่มเก็บครับ
คุณอีกสวนหนึ่ง
แต่เก็บเบิ้ลมือกับพี่น้องเอ้ย เก็บเบิ้ลมือกับเงินพันในกระเป๋าล่ะครับพี่น้องสปป.ลาวผู้สาวผู้ใดตกงานอยากมาหาครูโคกว่ามาเก็บพริกจ้างนี่ เงินดีก็ไปทำงานออฟฟิศเด้อครับพี่น้องผม <laughs> ติดต่อมานะครับที่เฟซครูโคกกันละ อันจากมาอีหลีครูโคกก็สิไปรับเอาแล้วก็เบาดม <laughs> พี่น้องผม <laughs> เอื้อยผมว่าไปแน่คู่ ครูโคกเอ้ยว่าไปรับป้าเมากับยาย ยายหยังก่อ
สาวแพง
สาวแพงมาเก็บบักพริกซอย <laughs> เอื้อยแหม่มแนวว่าสั่นเพิ่นติดตามกันอยู่ <laughs> ครูโคกก็สิไปลอยเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่คือกันล่ะนี่ก็ได้เอ้า
เพราะว่าป้าเมาแล้วแล้วเฮ็ดนี่
บ่แล้ว
โดดเด้นั่น
โสดบ่ป้าเมาก็ได้ ห่วยหาเพิ่นบ่ทันอยากคิดว่าสาระโสดบ่
เราเราได้หัวไทยแล้ว
บ่ เราบ่อยากได้ผัวไทยอีกจักคนบ่ <laughs> ครูโคกยังว่างอยู่เลยครับผม <laughs> ขามมาอีกฝากหนึ่งของ หัวนะครับพี่น้องผมก็สิเห็นสวนบักพริกอีกสวนหนึ่งยาวประมาณโอ้หลายอยู่ครับเกือบซ้ำๆกันกับของ แอมกับของเกียบไปละครับ อันนี้ก็สิประมาณจักสามไร่ครับ ให้ที่ครูโคกไปเมื่อกี้นี่ก็ประมาณจักสี่ไร่นี่แหละครับ สี่ห้าไร่นี่แหละ ราคาก็บ่ได้ถามเบิ่งซ้ำว่าราคาพริกเดียวนี่มันเท่าใดนะครับเขารับซื้อเท่าใด แต่ว่าแนมหาคนก็บ่พอเดี๋ยวครูโคกสิตามเข้าไปว่าให้นี่มีคนเก็บบ่นะครับสวนนี่มีคนเก็บบ่ ตามครูโคกไปกับพี่น้องผม มาสวนนี้ครับ มีทางยางดังขอบแคบพี่น้องบ่เป็นเสียงแนวอื่นเด้อ เสียงครูโคกยางพาปลาไผ่ครับ สวนนี้ก็มีคนมาเก็บคือกันครับ เจ้าของสวนบ่อยู่บ่เนาะ บ่ โอ้ว่างไหน มีผู้ชายเก็บบุกพริกพร้อมครับพี่น้องผมผู้ชายใจดี ผู้ใดมาเยี่ยมมายามก็บ่ยากครับสำหรับบุกพริกเพิ่นให้ชิมฟรี <laughs> บ่ได้คิดแต่ตังค์ โอ้ยเออโอ้ได้หยังกินล่ะมาพ่อเพิ่นกินข้าวพอดีครับพี่น้องผม
คนปลา
ปนป่าครับ
ปิ้งไก่
อืม มีผักพร้อม อ๋อผู้ใดสิย่างไปพุ่น
ไม่แดง
นี่เดือน
โอ้เพิ่นบ่อยากออกกล้อง <laughs>
เห็นมาจ้ะ
นี่บ่ผลผลิตผลงานตั้งแต่เช้านี่
ค่ะ
มันก็ได้ละ สอบ
สอบสองสอบ
มาหาหกคนได้หาหกสอบโดยผู้ละสอบสองสอบม้วนอยู่ในไห้บักพริกคุณก็มีครับพี่น้อง บักพริกคนหลายบ่ดกบ่งามบ่
ดกบ่
อันเดียวนี้ฮู้จักน้ำเพิ่นบ่ว่ากิโลเท่าไหร่
บ่ค่ะ
บ่ฮู้จัก
จะมาถามกัน
ฮู้ ฮู้จักแต่ราคาเจ้าของเก็บ
เดี๋ยวจังว่าถามกัน
จักแตราคาเก็บ
โอ้ราคาเก็บนี่เท่าไหร่ก็
แปดบาท
แปดบาทเนาะ
เสียบาท
เออ
แต่ก็เจ็บตัวน้ออาจารย์ว่าจะมีงานทำ
โอ้ยกะแม่นตัวเนาะ
อืม
แต่ทำงานออฟ
ให้เจ็บจริงก็ได้หลาย
ไปทำงานออฟฟิศก็บ่ได้หลายปานเฮามาเก็บพริกดอกนะ มื้อหนึงตกคนสี่ห้าร้อย ห้าหกร้อยผู้ลางคนก็ตกพัน
เอาเท่านั้นไม่ใช่เอาเท่า
ผู้เจ้าผู้ว่าเขาเจ้าเก็บเพียงอะไร
เอาไม่
อืม
เจ็ดแปดร้อย
ไงไปวังหันเพิ่นได้เจ็ดแปดร้อยเพิ่นได้มื้อนึง
มื้อหนึงมื้อหนึงได้เจ็ดแปดร้อย
อืม นี่แบ่ง
โอ้โธ่ เงินเดือนข้าราชการบรรจุใหม่บ่ซ้ำเหลือกันแนวนี่
เก็บพระเขากันอินพอดี
กินข้าวเที่ยงหรือข้าวเช้านี่
เอาง่าย
เว้าไป
เอาก็อีดีตัวมาแล้วเที่ยง
เขาง่ายโอ
เออพอกันกินกาแฟแล้วมันก็
้ มันก็บ่อยากกินข้าว
เออมันก็บ่อยากกินข้าวกันเฮ็ดอยากไปมันคืออยากก็พากันมากิน
กินขนม
อืมเอาเอาเอา
งานเหมาให้เฮ็ด
แบบแนวกินก็เอามานำนะ
แม่นลักษณะนี้มันเป็นลักษณะงานเหมาครับพี่น้องผมผู้ใดเฮ็ดหลายคนนั้นก็ได้หลาย
เออเก็บกินก็ได้หลาย
เออบ่ได้จ้างเป็นมือเด้อ นะครับถ้าผู้ใดสนใจก็มาที่บ้านโคกพระเจ้าครับมีหลายไห้อยู่เพิ่นยังขาดคนงานเมื่อกี้นี่ไปให้พ่อแอม
เออ
คนงานก็หน่อยมี
ว่าแล้วพี่จังสิไปหากันว่าหั่น
เออ มีหกเจ็ดคนหนึ่งแต่ว่าบักพริกหลายเป็นตะนายม้วนมันแดงๆไหมเว้ยสิได้จัก โอ้ยบ่มีสองรถอยู่บ่
งวดก่อนมันออกเกือบตัน
พุ่นงวดก้อนออกเกือบตัน โอ้เงินหลายหมื่นอยู่เนาะกันตันหนึ่งก็สิ
ก็สิได้หลายอยู่ดอกอาจารย์
เงินเงินหลายหมื่นอยู่
สองหมื่นสามไปแล้ว
อืม
ส้มตันเกือบส้มตันคือ
อืมได้เป็นแสนแล้วเนาะเงินก็ได้เอาตามนี้แหละครับพี่น้องผม นะครับวกเข้ามาให้ของพ่อแอมคือเก่าครับมีคนงานอยู่หกเจ็ดคนครับกำลังซอยกันเก็บอยู่แต่ว่ามื้อนี้คาดว่าสิบ่แล้วเพราะว่าบักพริกเพิ่นสุกหลายเหลือเกิน นะครับแนมไปก็สิเห็นพี่น้องป้องไป อืมเพิ่น กำลัง เก็บพริกอยู่ครับ บางคนก็เป็นเจ้าของสวนบางคนก็มาเก็บพริกรับจ้างครับกิโลละแปดบาท มื้อนึงก็ได้อย่างหน่อยก็ ห้าสิบกิโลขึ้นนะครับห้าสิบกิโลขึ้นก็คือแปดห้าสี่สิบก็คือสี่ร้อยบาทขึ้นไปครับ อันนี้ บ่ได้นับถึงเวลา ถึงสี่โมงแลงหรือสิบหกนาฬิกาเด้ครับ อาจจะเลิกประมาณจักบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามไปนี่แหละนะครับเพราะพริกกะติ ถ้าพริกเก็บถึงค่ำปานนั้นก็สิได้ผู้ละพันพุ่นติ นี่คือวิถีชีวิตชนบทอีสานครับพี่น้องผมสู่ล้นดินล้นสู่ทนดินล้นกันไปหลังสู่ฟ้านาก็สู่ดินมือเก็บบักพริกครับพี่น้อง ด้วยความยากความจนบ่ทนก็บ่อยู่บ่ทน เฮ็ดทนลำบากก็อยู่บ่ได้ครับ เป็นอีกวิถีชีวิตอีกมุมหนึ่งของโลกนะครับที่ต้องการ ให้มีอยู่มีกินนะฮะนี่คืออีสานบ้านเฮาครับยุคหน้าแล้งครับพี่น้องผม แสงแดดอันร้อนระอุแผดเผาลงมาครับ ปลูกพืช ล้มลุกคือพริกครับในช่วงฤดูแล้ง เป็นพริกชี้ฟ้าพริกแดงครับกำลังเก็บกันอยู่ วิถีชีวิตชาวชนบทนะครับ ผู้ใดอยากมาลองใช้ชีวิตแบบนี้นะครับแล้วก็หากินแบบบ้านๆหากินแบบง่ายๆนะครับ ขึ้นมาทางภาคอีสานครับภาคอีสานบางจังหวัดเพิ่นก็บ่เฮ็ดดอกแต่ว่าอยู่จังหวัดยโสธรบ้านครูโคกนี่เพิ่นเฮ็ดสวนพริกครับ อันนี้ประมาณห้าไร่นะครับ ของ พ่อแอมแม่เกียบ เอิ้นพ่อแอมแม่เกียบเอิ้นไปตามลูกเพิ่นเอิ้นซื่อๆได้ครับตามจริงเป็นเด็กน้อยเด้อเดี๋ยวนี้นะครับก็ก็มีลูกอยู่ <laughs> พุ่นนะครับแดงใจวายอยู่โอ้ย ครูโคกเพิ่นสิมาเก็บซอยเพิ่นอยู่ดอกครับแต่ว่าเพิ่นย้านอยากอายเก็บบ่เป็น เป็นตาแซ่บตาแซ่บเป็นตาหวานแท้ๆครับสีแดง อันสีแดงธรรมดาคันเฮากินมันสิหวานนะครับ แต่ว่าพริกนี่ ภาษาสปป.ลาวเพิ่นเอิ้นบักเผ็ดครับเป็นสีแดงปานใดก็เผ็ดคือเก่า คันบ่เชื่อว่าพริกของพ่อแอมเผ็ดก็มาลองชิมเบิ่งเด้อพี่น้องผม <laughs> ราคาปัจจุบันนี้สืบถามมึงแล้วก็ลงมาหลายเติบครับบ่แพง ประมาณสามสิบสี่สิบนี่แหละครับพี่น้องผมต่อกิโล ไปส่งตลาดครับใส่รถ ใส่รถบรรทุกเล็กนะครับสี่ล้อบรรทุกไปขายยังตลาดบ่ว่าที่เป็นแถว เจริญศรี วารินหรือร้อยเอ็ด อุบล อำนาจเจริญเนี่ยแหละครับคนไปส่งกันหรือบางคนก็ไปบางหม่องก็ถึงกาฬสินธุ์เลยล่ะ นะครับเป็นตลาดที่กว้างอยู่ครับพี่น้องขอดีอกดีใจสำหรับผู้ที่มุ่ง มุ่งมั่นขยันงานนะครับเฮ็ดให้ครอบครัวมีอยู่มีกิน ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบ่อนนะครับที่ติดตามครูโคกมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ก็มาสะท้อนวิถีชีวิตชาวอีสานให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ ว่านี่ล่ะเขาเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่ล่ะผู้ที่บ่ปลูกพริกก็มารับจ้างเอาครับก็ได้เงินง่ายๆเลยบ่ต้องลงทุนแต่ว่าเจ้าของสวนพริกต้องลงทุนเติบครับ เพิ่นสิได้เป็นหลายหมื่นหลายแสนก็ต้องหัก หักค่าใช้จ่ายต้นทุนออกคือกันแต่ว่าสำหรับผู้ที่มาเก็บ รับจ้างลงทุนเฉพาะแห้งเจ้าของเองนะครับนอกนั้นก็รับกิโลละแปดบาทไปเลยครับ ต่ำสุดประกันให้มื้อละสี่ร้อยบาทครับ สำหรับผู้มาเก็บพริก รับจ้างนะครับ อยู่แถวบ้านครูโคกและแถวจังหวัดยโสธรมีหลายหมู่บ้านนะครับที่เพิ่นทำกัน เป็นลำเป็นสันนะครับอันนี้คือพืชผลทางการเกษตร นะครับพื้นที่กลายเป็นจากแห้งแล้งกลายเป็นสีเขียวขึ้นมา โดยความขยันหมั่นเพียร พี่น้องคงไปทุกหมองบอนให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีกินแซ่บนะครับรักษาความดีความงาม คือเกลือรักษาความเข้มรักษาความเผ็ดคือบักพริกของพ่อแอมเนี่ยแหละครับพี่น้องผม <laughs> กินแล้วเผ็ดฮอดกลางคืนนะครับพริกพ่อแอมนี่ <laughs> สูดปากฮอดกลางคืน <laughs> เผ็ดแห้งครับ <laughs> เอาพบพอกันซ้ำนี้ก่อนพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดี